สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในช่วงบ่าย โอ้ย พี่น้อง แดดจังได๋มาโพดโพบักโมบักเขียบแท้จ้า ฮ้อนฮ้อนจ้า มื้อนี้จังได๋คือฮ้อนคักแท้จ้า คือฝนสิตกนี่ล่ะ ทางใดอากาศเป็นจังได๋แน่น้อจ้า เม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนกันแหน่เด้อ ฝนตกบ่จ้า คันทางใดฝนตกไล่มาทางบุรีรัมย์แหน่เด้อจ้า มื้อวานนี่ก็บ่ตกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงฟ้า ฟ้าฮ้องอยู่ว่าซั่น แต่บ่ตกจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขพุ้นล่ะค่ะ ทางหลวงพี่มีเซนส์มาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ทางหลวงพี่เพิ่นก็บ่ค่อยสำบายจ้ะพี่น้อง เพิ่นป่วยได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ แล้วก็ติดงานยากหลายแนวหลายอย่าง ก็บ่ได้ประสบพ้อกัน บ่ได้เดินทางไปกราบไปไหว้จ้ะ แต่ทางหลวงพี่เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ย้ำเด้อพี่น้องจ๋า เป็นแค่แนวทางเนาะ งวดว่างหันกะหลุดอีกพี่น้อง โอ้ยเนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง สู้ต่อจ้ะ สำหรับสายบุญค่ะ ก็ยังคือเก่าเด้อค่ะ ทางตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์เป็นตัวเลขบอกบุญ ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นสร้างกำแพงเนาะค่ะ หลายๆ หลายๆ อย่างนะคะ ทางวัดเพิ่นได้สร้าง สร้างบ่จบบ่สิ้นดอกค่ะ สร้างไปเรื่อยๆ ค่ะ ทางวัด วัดพัฒนาเนาะจ้ะ ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกตัวเลขนะคะ มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ ก็เป็นตัวเลขบอกบุญละจ้ะ ทางหลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะ ทาง FC แฟนช่องหลายๆ ผู้หลายๆ คนก็จะรู้จักทางหลวงพี่มีเซนส์อยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้อยู่ในช่องยูทูบนานหลายปีแล้วจ้ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็หยิบยกตัวเลขทางหลวงพี่มีเซนส์มาเว้ามาฝากมาต้อน ก็ยังย้ำเด้อ เป็นแค่แนวทางค่ะ ไปเบิ่งไปฟังค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เป็นตัวใดที่น่านำไปลงทุนจ้ะ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า ค่ะ นี่เด้อ ทางหลวงพี่เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 892 892 นี่ให้ตัดเล่นนำเด้อจ้า สองตัวก็ 36 กับ 78 จ้ะ กะระวังนี่เด้อ เนาะค่ะเนาะ เลข 9 กับเลข 6 นี่ ส่วนมากทางหลวงพี่มีเซนส์นี่สิกลับหัวเด้อจ้ะ เพิ่นส่งมาให้แบบนี้จ้ะ แต่เพิ่นบ่ได้ส่งเลขวิ่งมาให้เด้อค่ะ เพราะว่าทางหลวงพี่มีเซนส์เพิ่นก็ยากหลายแนวหลายอย่างค่ะ ก็น่าจะประชุมหรือหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ตามนี้จ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเปรียบเทียบเนาะค่ะ ตัวเก่ากับงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งนำค่ะ ก็เล่นให้มีสติเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง 78 นี่ไปชนเลขล่างเนาะค่ะ ของทางเซียนหนองคาย งามจ้ะ 78 87 ก็ลองเบิ่งค่ะ มักชุดใดค่อยจัดเด้อค่ะ แต่เลขสามตัว 892 นี่ตัดเล่นนำค่ะ 9229 8228 8998 แบบนี้ก็ได้เด้อจ้ะ พิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวจะเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งจ้า ค่ะ นี่เด้อ เปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้แล้วจ้า พิจารณาจอบเบิ่งค่ะ งวดว่างหั้นก็หลุดอีกแล้วพี่น้อง ก็แนวทางเด้อจ้า หรือผู้ใดอยากร่วมบุญก็ตามนี้เลยค่ะ หมายเลขบัญชีที่สาวบ้านนาปักให้นี่ สามารถร่วมบุญได้เนาะค่ะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ สายบุญสะสมแต้มบุญเนาะค่ะ ร่วมสร้างกำแพง การสร้างกำแพงนี่เป็นรากฐานที่มั่นคงเด้อพี่น้อง ซอยกันบาท 2 บาทได้เบิดจ้ะ พิจารณาเบิ่ง หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็เม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนแหน่จ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเดินทางไปวัดหลวงพี่มีเซ้นส์อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิว่างได้ไปมื้อใดเนาะ ทางหลวงพี่เพิ่นก็ยากหลายแนวหลายอย่างเลยบ่ได้กลับ เลยบ่ได้ไปร่วมบุญ แต่ก็โอนค่าน้ำค่าไฟไปซอยอยู่เรื่อยละจ้ะ แล้วก็ได้ซอยสร้างกำแพงอยู่เรื่อยเนาะพี่น้อง ก็โมทนาสาธุเอาจ้า ให้ได้บุญนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้า สำหรับผู้ใดมักตัวเลขหลวงพี่มีเซ้นส์ก็ได้จ้า ผู้ใดทุนน้อยก็เป็นตาหยิบไว้อยู่เด้พี่น้อง เพราะตัวเลขทางหลวงพี่มีเซ้นส์บ่หลายหางจ้า พิจารณาจอบเบิ่ง 9229 นี่ซื้อคู่งวดคู่งวด แม่นสิลอยออกงวดนี้ซะบ่จ้า เอากะลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทาง อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ถืกปิดกั้นพี่น้อง FC แฟนช่องบางคนก็ถามหาอยู่บ่เซาจ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ คนทักมาหลายคัก สำหรับตัวเลขของคนฝันแม่นๆ 560 ถ้าผู้ใดฟังจบคลิปเนาะ สาวบ้านนาก็ได้บอกอยู่คลิปก่อนหน้านั้นว่าให้รอเด้อจ้า รอมื้ออื่นเลขออก ว่าเพิ่นสิฝันหยังบ่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ฝันหยังอีกจ้ะ หลังจากที่สาวบ้านนาได้ลงคลิปเพิ่นไปสองคลิปเนาะ ก็เป็นความฝันล้วนๆ นั่นล่ะ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ฝันอีกเด้อ ก็รอมื้ออื่นวันที่ 16 โค้งสุดท้ายว่าเพิ่นจะฝันหยังอีกบ่ ถ้าเพิ่นบ่ฝันหยังสาวบ้านนาจะบ่ลงคลิป ถ้าเพิ่นฝันหยังสาวบ้านนาสิฟ้าวหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนแจ้งทันทีเลยค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ สำหรับ FC ตัวยงของคนฝันแม่นๆ 560 FC เพิ่นหลายอีหลีพี่น้อง ถามอยู่บ่เซาค่ะ เพิ่นก็ย้านบ่ถืกเนาะ เพิ่นก็รอให้ฝันจังๆ หรือว่าฝันมั่นใจแล้วเพิ่นค่อยสิเว้า แต่ว่าหลังจากที่สองคลิปที่ลงไปนั่น เพิ่นยังบ่ฝันหยังเด้อค่ะ รอฟังวันคืนเลขออกก็คือวันตอนเช้าวันที่ 16 ว่าคืนนี้เพิ่นสิฝันหยังบ่ ถ้าเพิ่นฝันหยังสาวบ้านนาจะฟ้าวลงให้แต่เช้าเด้อค่ะ ก็กดติดตามทิ้งไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ตามนั้น หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่อง บ่ว่าจะเป็นความฝันก็เม้นใต้คลิปมาได้จ้า หรือว่าแอด QR code ID Line ทางสาวบ้านนาที่ปักอยู่เรื่อยเนาะค่ะ หลายคลิปอยู่ค่ะ ที่สาวบ้านนาปัก QR code ID Line ให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ เป็นตัวเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์เนาะค่ะ เป็นตัวเลขบอกบุญ นำมาฝากมาต้อน เพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้นจ้ะ คลิปนี้ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่าน ฟ้าวไปหาต่อยไว้ค่ะ มื้ออื่นเลขออกแล้วจ้ะ มื้อเฮง มื้อปัง มื้อดัง มื้อรวยเนาะค่ะเนาะ มื้อรับทรัพย์เนาะค่ะ พูดดีทำดีคิดดี ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าๆ ใส่บาตรเด้อพี่น้อง เสริมบุญเสริมดวงเจ้าของ หรือไปปล่อยปลาหน้าเขียงเนาะค่ะเนาะ ไปปล่อยปลาหน้าเขียงที่อยู่ตลาดไถ่ชีวิตเขา อันนั้นก็ได้บุญหลายจ้ะ ให้อาหารหมาจรจัด แมวจรจัด มื้อนี้ก็ได้บุญหลายพี่น้อง ก็ลองทำบุญมื้อเลขออก หนุนดวง หนุนโชค หนุนลาภ หนุนรวย เอาเคล็ดลับดีๆ จ้ะ เอาคลิปนี้ค่ะ ในวันที่ 16 สาวบ้านนาบ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
วะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ